สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าโลกนะคะกำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามาหาคุณ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร แต่ยังไงก็ตามนะคะ การทำนายวันนี้พลังงานก็อาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดได้รับพลังงานที่ไม่ดีหรือคำพูดไม่ดีก็อย่านำไปคิดมากนะคะ ให้รับแต่พลังงานบวก ไปปรับใช้ในชีวิตนะคะ พระราชินีถือเหรียญคนคนนี้ อาจจะเป็นคนธาตุดิน ราศีมังกรพฤษภหรือว่ากันก็ได้ อืม เป็นคนขี้น้อยใจนะ หรือไม่ก็ตอนนี้กำลัง กำลังรู้สึกคิดถึงใครบางคนอยู่นะคะ หนึ่ง หนึ่งถ้วย The Hierophant โอเค อืม โอเค โอเค เดี๋ยวขอเปิดเจ็ดใบเลยนะ Hierophant แปดเหรียญ สิบดาบ Justice สามเหรียญ โอเค คนเนี้ยเขาน่าจะ ยึดติดกับ ความรักครั้งเก่าอยู่นะ สายว่านะคะ เขาน่าจะโดนมาหนักเหมือนกันจากความรักครั้งเก่านะคะ มีความรักครั้งใหม่หรือโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาหาเขาเนี่ยบ่อย บ่อยมากเหมือนกัน แต่เขาไม่เอานะ รู้สึกว่าคนคนนี้เขายังไม่เอา เขายังหันหลังให้ เขายังทำงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหวี่ยงมาให้เขาบ่อยมากเลย แต่เขายังไม่เอา เขารู้สึกว่าเขา เขาเพิ่งบาดเจ็บมา เขารู้สึกเหนื่อยล้า เขารู้สึกว่ายังไม่ได้ต้องการ เขาอยากจะเป็น justice อยากจะ ปรับสมดุลในชีวิตของเขาช่วงนี้ก่อน เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ในเรื่องของความรักเขาน่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมบางอย่างนะคะ ในความรักเนาะ ไม่ได้รับความเป็นธรรมบางอย่างในความรัก เพราะฉะนั้นตอนนี้คนคนนี้เขาน่าจะอยากจะมุ่งหน้า หาเงิน มุ่งหน้าทำงานวางแผนชีวิต ปรับสมดุลชีวิตให้มันโอเค ให้มันดูดีกว่านี้นะคะ รวมถึงจิตใจเขาเนี่ยก็ยังคิดถึงความรักครั้งเก่าอยู่นะ เรามาดูความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณราศีเมถุน The Hermit The Moon ห้าไม้เท้า ห้าเหรียญ The Death สามดาบ พระราชินีถือดาบ โอเค มันค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณ ถ้าจะบอกแบบรวบรัดรวมๆเลย คือเขาไม่ได้รู้สึกอะไร อ่ะ เขาโลกอะเหวี่ยงเข้ามาใกล้คุณก็จริง แต่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ เพราะอะไรฟังเหตุผล เขารู้สึกว่าตอนนี้นะคะ ชีวิตเขาอยากจะอยู่คนเดียว เพราะเขาอะเพิ่งผ่านความเศร้ามานะคะ เขาไม่อยากที่จะไปต่อสู้ดิ้นรน คือความรู้สึกเรื่องความรักของเขาอะ ห้าเหรียญสามดาบ มันดิ่ง มันดิ่งถึงขีดสุดนะคะ ยังไม่ได้อยากที่จะต้อนรับใครเข้ามาในชีวิต The Death คือเพิ่งจบ เพิ่งพังทลาย เพิ่งจบมานะคะ เพิ่งเครียด เพิ่งกังวลนะคะ ไม่อยากห้าไม้เท้า ไม่อยากจะไปต่อสู้กับความรักอีกในช่วงนี้คือมันเหนื่อย มันอยากจะจุดตะเกียงให้ตัวเองอยู่เงียบๆคนเดียว The Hermit นะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณคือมันไม่ได้รู้สึกทั้งดีหรือร้าย รู้สึกเฉยๆนะคะ พระราชินีถือดาบ ตั้งดาบไว้เลย ไม่ให้ใครเข้าใกล้ เออ ตั้งดาบทั้งหัวใจและคำพูดสกัดไว้เลยนะคะ ไม่ให้ใครเข้าใกล้ตัวตนของเขาเลยนะคะ ก็เพิ่งจบอะเนาะ แล้วก็ อืม ยังตัดไม่ขาดเนาะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่รักแรงเกลียดแรงนะคะ ฝังใจเป็นพวกฝังใจนะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณราศีเมถุนกับเขาบ้าง อาจจะได้เป็นแค่พี่น้องกันก็ได้เนาะ ไม่ได้มีความรักให้ ก็เข้ามาในรูปแบบพี่น้อง หรือว่าคนที่หวังดีให้แก่กันก็ได้ เจ็ดไม้เท้า อืม The Lover จ้ะ โอเค The Lover เออไม่ใช่ สองถ้วยขึ้นนะ โอเค มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างตลกคือ ตอนเนี้ย ปากเขาและหัวใจเขาอ่ะไม่ยินดีต้อนรับคุณ แต่ในอนาคตข้างหน้ามันไม่แน่อะค่ะ ความสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้าอันไกล นะคะ อาจจะเป็นปีสองปีมันไม่แน่ มันอาจจะต้องต่อสู้เข้มข้นหน่อยนะ ถึงจะได้ความรักนี้มา เพราะมันขึ้นมาที่สองถ้วยกับหกไม้เท้าเนี่ย ยังเป็นข่าวดี ยังมีข่าวดีอยู่นะคะ ถ้าเรามีความอดทนพอนะคะ ถ้าคุณมีความอดทนพอนะ อ่า เห็นไหม สิบถ้วย มีความอดทนพอที่จะละลายน้ำแข็งจากใจของคนคนนี้นะคะ มันก็มีข่าวดีอยู่นะ สุดท้ายเนี่ยเขาน่าจะแพ้ความดีของคุณราศีเมถุนนะคะ โอ้ นะคะ The Lover ไม่น่าเชื่อ คุณราศีเมถุนน่าจะพังทลายหัวใจของเจ้าก้อนน้ำแข็งก้อนนี้นะคะ ไปก็ได้ น้ำเซาะทุกวันหินมันยังกร่อนถูกไหมคะ ไม่รู้พูดผิดพูดถูกเนาะ เออ น้ำเซาะทุกวันหินมันยังกร่อนอะนะ มันก็มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้นะคะ The Magician อาจจะต้องใช้เลขกลร่วมด้วยทุบทุบหัวพาเข้าห้องเลย <laughs> ล้อเล่นนะคะ อาจจะต้องใช้เลขกล คุณห้ามหยุดการสื่อสารจากเขา ถึงแม้ว่าตอนนี้ณเวลานี้ที่คุณเพิ่งเริ่มคุยกับเขา เขาอาจจะยังไม่เปิดใจนะ แต่คุณห้ามหยุดสื่อสารกับเขาเป็นอันขาด ห้ามขาดตอนนะคะ แม้จะโดนเขาผลักไสยังไงก็ห้ามขาดตอนจ้ะ โอเค สองไม้เท้า สุดท้ายแล้ว สองไม้เท้า ไปด้วยกันได้นะคะ มองจุดหมายไปด้วยกัน ปลายทางที่เดียวกัน นะ ปลายทางที่เดียวกัน โอเค ชาวราศีเมถุนเหมือนต้นร้ายปลายดีนะคะ ต้นร้ายปลายดี ต้องทลายน้ำแข็งจากใจคนคนนี้ให้ได้นะคะ แล้วปลายมันจะดีนะจ๊ะ แต่ว่ายังไงก็ตามการทำนายวันนี้ก็จะเป็นแค่พลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆเหมือนฟังนิทานเรื่องหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวก็ทักมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ ไลน์ แอดที่ถ่ายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ